มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมมือเทศบาลนครภูเก็ต นำร่องใช้นวัตกรรมการสอนคณิตศาสตร์ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยคณะครุศาสตร์ วิชาเอกคณิตศาสตร์ ร่วมกับเทศบาลนครภูเก็ต โดยโรงเรียนเทศบาลวัดขจรรังสรรค์ จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการด้านคณิตศาสตร์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรหิรัญประสานการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมด้วย นางสาวสมใจสุวรรณศุภพนา นายกเทศมนตรีนครภูเก็ต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวิชา วิริยมานุวงศ์ รองคณบดีคณะครุศาสตร์ นางอำไพจันทร์เงิน ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา อาจารย์อนุวัฒน์ จิรวัฒนพานิช ประธานวิชาเอกคณิตศาสตร์ และนายวิรัตจำปาทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดขจรรังสรรค์ ร่วมลงนาม โดยมีบุคลากรและนักศึกษา เข้าร่วมที่ห้องประชุมชั้นหนึ่ง อาคารครุเฉลิมรัช มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
สวัสดีค่ะ ชื่อดรวิภาพรสุทธิอัมพรนะคะ เป็นอาจารย์ประจำ วิชาเอกคณิตศาสตร์ค่ะ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ก็เป็นผู้ รับผิดชอบงานบริการวิชาการของวิชาเอกคณิตศาสตร์ค่ะ ก็ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ทางวิชาเอกคณิตศาสตร์ก็ได้ทดลอง นำร่องใช้นวัตกรรมการศึกษาใช้เรียนและวิธีการแบบเปิด ซึ่งเป็นแนวคิดที่ท่านรองศาสตราจารย์ดรไมตรีอินประสิทธิ์เนี่ยนำนวัตกรรมสองตัวนี้เข้ามาพัฒนา คือนำมาจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มาพัฒนาในประเทศไทย คือหลักๆของนวัตกรรมตัวนี้คือว่าเราจะทำให้ตัวนวัตกรรมที่เรียกว่าวิธีการแบบเปิดเนี่ยจะทำให้นักเรียนเขาเรียนคณิตศาสตร์ได้ด้วยวิธีการของเขาเอง ปกติคณิตศาสตร์ชั้นเรียนแบบเดิมของเราเนี่ยมันจะมีคำตอบที่ถูกต้องตายตัวอยู่คำตอบเดียว ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะต้องมามารับเอาจากครู แต่พอเราทำให้ปัญหาคณิตศาสตร์มันเปิด นักเรียนแต่ละคนสามารถเรียนรู้ได้จากกระบวนการเรียนรู้ของตัวเองเนี่ยผลกระทบที่เราทดลองใช้นวัตกรรมเนี่ยก็ทำให้เห็นว่านักเรียนเขาเริ่มเรียนคณิตศาสตร์อย่างสนุก วิธีการเรียนรู้ของเขาแต่ละคนเนี่ยถูกอธิบายได้ด้วยภาษาของเขาเอง ซึ่งมันมีเป็นคำอธิบายง่ายๆตามภาษาของเด็ก แต่ว่ามันมีตรรกะทางคณิตศาสตร์อยู่ในคำอธิบายของเขา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของเด็กเนี่ยมันก็ทำให้คุณครูก็ก็ happy อะค่ะพอพอเด็กคิดได้ด้วยตัวเอง ครูก็รู้สึก มีความสุขกับการที่จะออกแบบสถานการณ์ปัญหาไปให้นักเรียนคิดแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเอง ผลของความร่วมมือมันเป็นไปในทิศทางบวกทางเทศบาลวัดขจรรังสรรค์ให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดี แล้วเราก็เลยวันนี้ก็เลยเป็นการลงนามความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตกับทางเทศบาลนครภูเก็ตเพื่อที่ว่าจะขยายผลการใช้นวัตกรรมเนี่ยไปในชั้นป หนึ่ง ป สอง ป สี่ ป ห้า ในปีการศึกษาหน้า แล้วก็ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราก็จะขยายให้ผลให้ครบทั้ง หก ชั้นในระดับประถมศึกษาค่ะ
สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ วิชาเอกคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ เปิดสอนหลักสูตรผลิตครูคณิตศาสตร์ ด้วยเป้าหมายของการสร้างบัณฑิต ให้สามารถจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ เพื่อตอบโจทย์การปฏิรูปการศึกษาของประเทศ ซึ่งภารกิจของวิชาเอกคณิตศาสตร์ประกอบไปด้วย การออกแบบรายวิชาของหลักสูตรให้มีความทันสมัย มีนวัตกรรมการสอนเพื่อนักศึกษาได้เรียนรู้ และมีประสบการณ์ตรงกับนวัตกรรม ในขณะเดียวกัน ก็พัฒนานวัตกรรมนั้นในโรงเรียนไปพร้อมกัน เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้สำหรับนักศึกษา และเป็นการบริการวิชาการแก่สังคม ตามภารกิจที่มหาวิทยาลัยกำหนด